สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่รักของป้านาถทุกท่านนะคะ FC ที่น่ารักนะคะ คลิปนี้นะคะป้านาถจะมานำเสนอสินค้าเหรียญค่ะเหรียญที่ป้านาถได้มาจากตลาดไทเมื่อวันพฤหัสนะคะ ตลาดไทวันพฤหัส ที่ป้านาถไปขาย ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดคลองถมตลาดไท ที่ตลาดไทมีสินค้าเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะเหรียญและของเก่าป้านาถชอบมากเลยชอบเดินแล้ว ป้านาถเดินเมื่อวานนี้ป้านาถเดินเมื่อวัน เดินทำคลิปค่ะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม แล้วก็ได้เจอเหรียญเจอแล้วต้องค่ะผ่านไม่ได้เนาะอันนี้ค่ะ ที่คั่นหนังสือนะคะรัชกาลที่10ค่ะปีแรกของพระองค์ท่านนะคะ ปี2561เหรียญชุดนี้จะเป็นเหรียญที่ผลิตจากต่างประเทศค่ะ ปี2561ตอนที่ช่วงที่ออกใหม่ๆได้รับความนิยมสูงมากค่ะ คนจองกันเยอะแบบไม่พอจำหน่ายเลยนะคะช่วงนั้นแล้วพอมาอยู่วันนี้ก็มามีขายตามตลาดนัดค่ะ ของที่เก็บสะสม ก็เหมือนก็เก็บเงินสดไว้อะค่ะต้องการใช้เงินเขาก็เอามา แลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นเขาทำเป็นรูปแบบที่คั่นหนังสือนะคะจะมี ไฮไลท์เขาก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ1สตางค์5สตางค์10สตางค์ซึ่งในระบบหมุนเวียนเราจะไม่มีนะคะ1สตางค์5สตางค์10สตางค์ค่ะแล้วก็มีอันนี้ที่มีในระบบหมุนเวียนนะคะ25สตางค์ปี2561 50สตางค์1บาท2บาท5บาทและ10บาทค่ะอันนี้จะมีในระบบหมุนเวียนนะคะเนี่ยป้านาได้มา2แผงเดี๋ยวป้านาก็จะมาแบ่งปัน ค่ะแบ่งปันเพื่อนๆในกลุ่ม และอีกเหรียญหนึ่งที่เขาเก็บเนี่ยค่ะ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะในกรมก็ยังมีจำหน่ายอยู่เห็นไหมคะเนี่ยตอนแรกเลยครั้งแรกที่ออกมา120บาท120บาทคนจองค่ะจองที่เอาเงินไปจองไว้นะคะ120บาทแล้วพอกรมออกมาจำหน่ายก็120ค่ะที่ไม่จองนะคะเนี่ยป้านาได้มานะคะป้านาก็จะแบ่งปันราคากรมเลยค่ะ120บาทมีมา3แพ็ค สนใจก็ทักไลน์เลยนะคะ0626272555ค่ะไลน์ป้านาถนะคะทักไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วทักไลน์มาพิมพ์ข้อความมานะคะอย่าโทรมาป้านาถไม่ได้รับค่ะ นะคะ มีอยู่3ชุดค่ะ ชุดละ120บาทเท่ากรมค่ะไปแลกที่กรมก็ได้ค่ะในราคา120บาทเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะด้านหลังของแผ่นการ์ด ก็จะมีข้อความบอกค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะบรมราช มหาบพิตร 13 ตุลา 2559 เวลา 15.52 น.สิริพระชนมพรรษา 89 ค่ะเนี่ยค่ะก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ เท้ากลมค่ะ120 บาทนะคะ ค่ะมาชมกันค่ะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะมาแบ่งปันกันอันนี้ไม่แบ่งนะคะอันนี้ป้าได้มาป้าชอบเลขค่ะเนี่ยค่ะเลขท้ายอันนี้ป้าจะชอบค่ะ อันนี้ป้าเห็นเลขแล้วป้าชอบป้าเลยเอามานะคะส่วน อันนี้นะคะแบ่งปันแล้วก็เหรียญวันเด็กดูสิเหรียญวันเด็กตอนนี้กรมก็ยังมีให้แลกอยู่นะคะบางพศนะคะอันนี้ก็ได้มาเหรียญละ25 บาท จริงๆอ่ะป้านาไม่ซื้อหรอก25 บาทแต่ครั้นี้ซื้ออย่างอื่นด้วยคละ กันนะคะ25 บาท ก็ซื้อมากะมาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีหรือว่าสนใจนะคะ25 บาทก็จะมีปีอันนี้63เนี่ยค่ะก็มีคำขวัญอยู่ด้านหลังนะคะวันเด็กแหละค่ะ เด็กไทยยุคใหม่ค่ะ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทยนะคะปี63อันนี้ก็จะเป็นปี62 62ค่ะ เด็กเยาวชนจิตอาสา ร่วมพัฒนาชาติ ค่ะอันนี้ปี62แล้วมีอีกปีหนึ่ง ปี อันนี้ปี65ปีนี้ค่ะ รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบสังคมค่ะ รับผิดชอบต่อสังคม อันนี้ปี65ค่ะปีนี้ปีปัจจุบัน ปีสุดท้ายนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นแบ่งปันในราคา25 บาทนะคะสนใจแอดไลน์เลยนะคะ0626272555อันนี้ป้านาถได้มาจากตลาดนัดนะคะและเหรียญ นี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ป้านาถได้มาก็ราคาป้านาถจำหน่ายป้านาถแบ่งปันเพื่อนๆราคาทุนเลยนะคะได้มา40เหรียญ เหรียญหน้าเหรียญ20 บาทดูสิเขาเอามาขายอ่ะ25 บาทเท่านั้นเองป้านาถเห็นแล้วป้านาถ เสียดายอะค่ะไม่อยากให้ผ่านไปเนี่ยค่ะก็จะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยเพราะเขาไม่ได้ใส่ตลับค่ะหน้าเหรียญก็คือ20 บาทอยู่แล้วอะนะคะเขามาขาย25 บาทนะคะป้านากะว่าจะมาเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เพราะ25 บาทเป็นอะไรที่ น่าจับต้องที่สุดเลยนะคะเนี่ยค่ะ25 บาทป้านาก็จะแบ่งปัน25 บาทค่ะ จะมีทั้งหมด40 เหรียญค่ะส่วนมากก็จะเป็นวาระนี้นะคะวาระ60 ปีของราชเนี่ยค่ะ ก็จะมีเหรียญดินอยู่ไม่กี่เหรียญเหรียญดินกับฝนหลวงดินกับฝนหลวงมีอยู่ไม่เยอะค่ะส่วนมากก็จะเป็นของราชเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญดินกับฝนหลวงมีบ้างปนมาบ้างนิดหน่อย เนี่ยค่ะ เสียดายเนาะ เอาไปแลกกรมก็ได้ค่ะ20 บาทแต่ เอามาแบ่งเพื่อนๆนักสะสมกันดีกว่านะคะในราคา25เป็นอะไรที่ หายากแล้วอะค่ะช่วงนี้แล้วได้มีนี่มา2เหรียญแต่อันนี้แยกราคาค่ะอันนี้เขาขายแพงอยู่ค่ะเพราะช่าง เพราะมีตลับใส่อันนี้เขาขายเขาให้ไปนะ50 บาท ป้านาก็ไม่เป็นไรเอามาเก็บไว้ค่ะ ก็มีแพรแถบ ป้านาไม่แน่ใจว่าตอนออกมาน่าจะเป็นพัน ราคานะคะน่าจะ 1,500มั้งโดยประมาณค่ะอันนี้นะคะ เขาขายให้ป้านาถ1,000ป้านาถเอ๊ะ จำได้ว่าตอนนั้นออกมา1,500ทำไมเขา1,000ป้านาถก็เอาค่ะเนี่ยค่ะ ป้านาถเอามา ให้ชมนะคะว่าที่เดินตลาดอะได้อะไรมาบ้าง แล้วขัดเงา กาญจนา หน้าเหรียญ150ค่ะแต่ผิวเขาไม่สวย ค่ะ ขัดเงา150 บาทกาญจนาผิวไม่ค่อยสวยเห็นไหมคะแต่เขาขายถูกอะค่ะเขาขายให้ป้านา400 บาทป้านารีบเอาค่ะเนี่ยค่ะ เพราะหน้าเหรียญก็150แล้วเนื้อเขาเนื้อเงินแท้ก็เท่ากับเงินเลยอะนะคะเนี่ย ค่ะเท่ากับเราซื้อเนื้อเงินเลยอะ แล้วเป็นขัดเงาด้วยนะคะ ไม่อย่างนี้ต้องรีบซื้อเลยถ้าเจอแบบนี้นะคะป้าได้เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อใครเดินตลาดนัดแล้วเจออย่างเงี้ยนะคะรีบซื้อเลยนะคะราคาตลาดนัดนะคะบางทีคนขายเขาจะไม่รู้ราคานะคะเขาก็จะขายเวอร์แต่เราก็บอกเขาได้ว่าซื้อได้เท่าไหร่เขาก็ขายอะค่ะอย่างเหรียญแบบเนี้ยตอนแรกเขาบอกว่าเขาก็อยากได้แพงๆแต่ถ้าป้าให้เท่าไหร่ก็ว่ามาป้าก็บอกว่าซื้อได้25 บาทเพราะป้าก็จะไปขายแบ่งๆเพื่อนๆ25 บาทเท่านี้เกินนี้ป้าก็ไม่เอาเพราะเป็นวาระที่ ผลิตเยอะเขาบอกได้25ก็25แต่ตัวอื่นเขาไม่ให้อย่างอันนี้นะคะเขาบอกอันนี้ไม่ให้นะเพราะช่างเขาบอกเขา ลูกหลานเขา เรียนเพราะช่างอะไรเงี้ยมั้ง ก็เลยโอเคไม่เป็นไรอันไหนแพงก็แพงอันไหนถูกก็ถูกก็ว่าไปแล้วมีอันเนี้ยเหรียญใหม่เลยนะคะเนี่ยพระจอมเกล้านี่ก็25 บาท ตอนนั้นน่ะเขาให้แลกคนละ10 เหรียญใช่ไหมคะป้านาก็ต้องจ้างคนอื่นแลกอ่ะจากกรมออกมาก็25 บาทละแลกหน้าเหรียญ20จริงแต่จ้างเขาแลกอะค่ะ เพราะเขาให้คนละ10จำกัดนะคะตอนโน้น ก็ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วมั้ง ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแบ่งปันเหรียญกันนะคะแบ่งปันเหรียญนะคะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ